คณะเดียวสาค่ะทุกคนยินดีต้อนรับมาเดี๋ยวเรามาดู teaser กับตัวอย่างตัวละครของ Zibai กันดีกว่าเขาอ่าน Zibai หรืออ่านจือไปอะทุกคน <laughs> ไม่แม่นจีนเท่าไหร่มาเฉกเช่นธุลีริมทางอันนี้ใช่เรื่องเล่าในเซียนม้าขาวหรือเปล่าโอ้มาสไตล์โอ้โหไอ้ดอกนี้ ตอนไปเก็บให้ฉีฉีกับจิงเหยีย ปีนยากปีนเย็น เหมือนน้องคนนี้ที่พลัดตกลงมาเหมือมอนดวงจันทร์ โอ้เขาเอาเนื้อเรื่องเล่าในเซียนป่าไผ่มาใช่ไหมอะไรนะแสงจันทร์ในป่าไผ่ปะ โอ้สวย
Join me.
อืมโอ้
Are you an Adeptus?
Dwelling among these peaks, what else could I be?
อืมสวย
At last, thanks to you, these fish can have a taste of the mortal world.
My mom's sick. Those herbs. I was gonna sell them.
<laughs> Then, to make it up to you, perhaps a story. It might fetch a pretty price.
อื
A story?
ม อืมโอ้โห transition ดีจัง
Long, long ago, three moons hung high in the heavens. Bathed in their light was an ancient nation called Langan.
อืมลองกองเออไม่ใช่โทษโทษโทษ โทษ
Langan was home to a divine envoy who bestowed nature's bounty upon the land, and in return, the nation worshipped her.
อืม
But then, in a twist of fate, the moons shattered, and Langan fell to ruin. Unable to bear it, the envoy sheltered what people she could,
ก็คือ Zibai เป็นทูตสวรรค์มาก่อนใช่ไหม
guiding them east, toward a new place to call home. Yet in doing so, she defied heaven's will and was cast into a celestial prison as punishment.
อ๋อ
What kind of place is that?
People claim one day in heaven is 100 years in the mortal realm, but I rather wonder if it's not the opposite.
อืม
That prison must be a torturous place indeed.
Oh, I've never heard this story.
<laughs> I made it up.
อ้าว <laughs> เรื่องแต่งหรือเรื่อง
<sighs>
จริง
Coming from an Adeptus, it must be worth quite the sum.
อืมแต่ว่าของทางจริงๆเขาวาดเป็นอาร์ตจีนนี้ก็สวยมากเลยนะ
Alas, dawn approaches. Another day, another 100 years. Time to go home.
อืม โอ้มันคือเรื่องเล่าไอ้นี่ใช่ไหม หนังสือในเกนชินอะ แสงจันทร์ในป่าไผ่ปะ <laughs> จำชื่อไม่ได้
The Guili Assembly?
The Guili Assembly? That name hasn't been used for centuries.
No!
หืม ว่าต้องมองตามไปเลยมองตามว่าในกระเป๋าเป้ <laughs> ในกระเป๋าเขามีดอกไม้ไหม โอ้ เอาว่ะ ที่ทำบทสุญญตานะเอาในเรื่องใน quest โลกมาเล่าซะดีเชีย โอ้เซโอ้โหเขาเอาเนื้อเรื่องในหนังสือ <laughs> อยากให้เขาทำอย่างนี้บ่อยๆเหมือนกันนะทางเกนชินนะก็คือเอาเนื้อเรื่องในหนังสือเนี่ยเอามาเล่าเป็น เอามาเล่าคะแนนเอามาเล่าในเนื้อเรื่องหลักหรือไม่ก็เอามาเล่าใน เอามาเล่าเป็นแบบ <laughs> เป็น story ให้เราอ่านน่ะให้เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าวาก็ไม่ได้ค่อยได้อ่านหนังสือตามทางก็ส่วนมากก็ไปดูช่องเจเจ <laughs> ไปดูช่องเจเจเพื่อไปหาความรู้ติดตัว <laughs> ไปหาวิชาติดตัวเพื่อตอนเล่นเกมซะหน่อยแต่ก็ไปอ่านมานิดนึงไปอ่านมานิดนึงโอเคก็โห น่าจะเป็นเนื้อเรื่องในหนังสือแสงจันทร์ในป่าไผ่ใช่ไหมแล้วก็มีเรือนจันทร์สามดวงที่มีสองดวงที่แตกเมืองเท่งไปแต่ว่าเมืองที่บูชาซือไปนี่ชื่อลองกงเหรอไม่ใช่ <laughs> ชื่ออะไรนะลางกันโอเคลางกันลองกงที่ชัด <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างPV ตัวละครของจีไหวต่อเลยแล้วกันเนาะสรุปชื่อเขาอ่านว่าอะไรเอ่ย มาเรามาอยู่ตัวอย่างตัวละครของจื้อไปกายาหวนขึ้นโลกาเทคไปว่าอ่านชื่อไอ้นี่ไม่ได้
Once, I was fond of walking through the fields,
อันนี้มันทุ่งข้าวในเอลิเซียนี่ นะไม่ใช่
watching the sunset
อุ้ย สวย
and the moon rise. It was the season where wishes took flight.
อื ม
But then, I forgot. I returned home.
อู้ งานนี้
Lady Zibai.
ซื้อไป
何草不化，何得失丧？无君飘故乡。水草枯杨，万君杨叶，
มีเพลงด้วย
Within the moon's shadow, this dream frozen and tormented in time, all will fade. Yet you must remember
นี่คือกระตาเขาสีอะไรเนี่ย
that nation ablaze with light, that is our home.
เอ๊ะสรุปตาเขาสีอะไรแต่แรกสีฟ้าแล้วมาสีทองจำไม่ได้ว่าจำไม่ได้ อื้อหือ อื้อหือ
何曾火光，何等世桑如尘飘陌上。不穷风雨，谁为何光？不为冥冥就断肠，王者不见来战场。空酒坐，写结束，萤火云托足为笔下。
อื้อหือ
黄庭秀，藏风望月，花影梦。
อื้อหือ โอ้โหจำเป็นต้องอลังการขนาดนี้ไหม อ๋อแสงไฟจากเทศกาลหลีเย่ น่าสนใจมากว่าในเรื่องของเมื่อกี้สื่อใช่ไหม <laughs> สรุปสื่อหรือจือเออเดี๋ยววาไปเล่นใน quest เทศกาลแลนเทิร์นของพรุ่งนี้น่าจะได้ฟังชื่อเขาเนาะว่าอ่านชื่อว่าจือไปหรือซื้อไปแน่โอเคโหในเรื่องเขาน่าสนใจมากเลยนะคือเขาเป็นทูตสวรรค์ของไอเนี่ยเขาเป็นเซรีส์ใช่ไหมเซรีส์แบบว่าของแบบแบบเดียวกับนิโคใช่ไหมแต่ว่าช่วยเมืองที่กำลังเหมือนกฎแห่งอะไรนะถูกกฎแห่งสวรรค์ ดีดเอ้ยไม่ใช่ดีด เหมือนเจอภัยพิบัติจากกฎแห่งสวรรค์ใช่ไหมที่เขาช่วยเมืองข้างล่างเอาไว้ก็เลยโดนกฎแห่งสวรรค์น่ะ ลงโทษเอาอยากรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเขากลับมาได้ยังไงใครช่วยเหลือเขาโอเค วิแต่เพลงดีมากนะไม่นึกว่าจะได้มีเพลง ใน ตัวอย่างตัวละครเขานะเนี่ยมันแปลว่าอะไรบ้างอะอย่าให้ว่าแปลเลยแล้วกันนะ <laughs> ถ้าว่าแปลนี่ไม่อาจจะฟังแบบเดิมไม่ได้นะทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวเนื้อเรื่องเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวว่าไว้ไปเล่นในเทศกาลแลนเทิร์นแล้วกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะทุกคนใครมีความคิดเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะใครจะกดหาตัวละคร Zibai ก็ขอให้กดได้นะคะทุกคนแล้วก็ใครจะกดหาอิลูก้าเพราะเขามาตู้เดียวกันใช่ไหมก็ขอให้กดได้นะคะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ขอฝากแม่ดวงจันทร์คนสวยเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะก็เจอกันนะบ๊ายบายค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายไปแล้วไว้เจอกันค่ะ